สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิป2นะครับ คลิป2วันนี้ผมอัดแยกจาก คลิปแรกนะครับจะเป็นชุดสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์ดินสอเหลืองนะครับ สภาพสวยนะครับ เนื้อดีเราจะมีเกรด6นะครับ ประมาณ3องค์ แล้วก็มีพิมพ์ ดินสอเหลืองนะครับ ชุดนี้ ผมอัดปล่อยในราคาเบาๆองค์ละ 35,000 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดมาดูรูปกันนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ องค์แรกนะครับ พิมพ์ดินสอเหลืองนะครับ เนื้อสวยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือก่อน ตรงนี้นะครับ ผิวดีครับ เนื้อสวย ครับ ขอบสวยนะครับ ผิวนุ่มกำลังดีนะครับ หลังสวยนะครับ เนื้อโอเคนะครับ ชุดนี้ปล่อยองค์ละ 35,000 นะครับ พิมพ์ดินสอเหลือง วัดระฆังนะครับ เนื้อสวยมากครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพระประมาณนี้หมดเลยครับ หลังกลับมา 35,000 หมดเลยนะครับ ถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับ เนื้อประมาณนี้ ตรงนี้ก็สวยมากครับ พิมพ์ดินสอเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ มือไม่เห็น ออกกระบอกนะครับ ผิวดีขอบสวยครับ หลังสวย หายากครับ เพราะว่าเก็บมา ก็ หลายปีอยู่ครับ วันนี้ก็สวยครับ ผิวนุ่มครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพระเนื้อประมาณนี้หมดเลยครับ ไม่ซูม ไม่ซูม โอเค ตรงนี้เนื้อจะหลุดนิดนึงนะ ก็พยายามเก็บไม่ให้เนื้อหลุดครับ เกรดครับ เกรด6นะครับ ก็เนื้อค่อนข้างสวย มีนี่องค์หนึ่ง มี3องค์ครับ เกรด6อันนี้ฐานแซม ครับ พิมพ์ดินสอเหลือง กับคร่าวๆประมาณ ชุดนี้บ่อยประมาณ 10 กว่าองค์นะครับ ก็ สนใจก็เดี๋ยวไลน์คุยกันนะครับผม โอเคครับ